Fairtex Fight มวยมันพัน EXTREME
คู่ต่อมานะครับ คู่ที่ห้าของรายการนะครับ แสงจันทร์แลมพาร์ดมวยไทยเจอกับนีลูฟาเนมัตพูนะครับ จากอิหร่านนะ สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ก็ชกกันในกติกามวยไทยรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ เป็นมวยหญิงนะครับ ชกกัน สาม ยกยกละ สาม นาทีนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่หนึ่งนะครับ จังหวะนี้นีลูฟาเตะสูงขึ้นมาก่อนเลยนะ แต่ยังไม่ได้โดนเต็มอะไรนะ แล้วก็เตะจอยางขวามา แล้วก็เตะสูงขึ้นไปติดแขนของแสงจันทร์ แสงจันทร์ก็สวนหมัดคืนมา แต่ก็ไม่โดนเช่นกันนะ เตะจอยางคืนไป แล้วก็เตะสูงนะ นี่นะ อีกทีหนึ่งเป็นภาพอีกมุมกล้องหนึ่งนะครับ และจังหวะนี้แทงเข่าเข้าไปนะสำหรับนีลูฟา แสงจันทร์จะแทงเข่าคืนแต่ก็ไม่โดนนะ โดนเตะซ้ายคืนไปนะครับ และพยายามจะสามหมัดเข้ามาก็ไม่โดนอีกนะ และจังหวะนี้นะครับผมเป็นการแลกหมัดใส่กันนะครับผมแต่เป็นทางนีลูฟาทำได้ดีกว่านะ และจังหวะนี้นีลูฟาก็ยันตีนไว้นะ โอ้โห เล่นเอาแสงจันทร์นั้นเสียหลักล้มลงไปเลยนะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่สองนะครับ จังหวะนี้แสงจันทร์แทงเข่าขวาไป นีลูฟาก็สะบัดตัวหลุดออกมาได้เตะซ้ายไปโดนแสงจันทร์ที่หมัดขวามา แล้วจะจะแลกหมัดใส่กันนะครับ และจังหวะนี้นะครับผมทางนีลูฟาก็ทิ่มศอกเข้ามาเตะขวาไปหนึ่งที แล้วก็จังหวะนี้นะ ทางแสงจันทร์จับกอดแต่โดนทางนีลูฟาฟันศอกซ้ายมา แล้วก็จังหวะนี้นะครับผมโดนถีบเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมสำหรับแสงจันทร์ตามด้วยหมัดซ้ายของนีลูฟาไป แล้วก็นีลูฟาก็พยายามจะแทงเข่าซ้ายนะ แต่แทงไม่โดนเต็มนะ เตะเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วก็นีลูฟาจังหวะนี้นะครับผมสาวมาเข้ามาสาวหมัดเข้ามาใส่แสงจันทร์นะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่สามนะครับ จังหวะนี้หมัดใต้คางของนีลูฟาหมัดซ้ายหมัดขวาตามด้วยหมัดเข้าไปอีกนะโอ้โห และจังหวะนี้นะครับถีบเข้าไปนะสำหรับนีลูฟาเล่นเอาแสงจันทร์นั้นเสียหลักล้มลงไป และจังหวะนี้คุกวงในใส่กันนะครับ แทงเข่าแลกกันไปคนละทีนะ แล้วจังหวะนี้นะครับผมทางนีลูฟาสะบัดตัวหลุดออกมาได้ทิ่มหมัดซ้ายเข้าไปก่อนแล้วก็หมัดซ้ายซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งใส่หน้าแสงจันทร์นะตามด้วยเตะซ้ายเข้าท้องไปในช็อตนี้ นี่นะโอ้โหทิ่มหมัดเข้าไปทิ่มหมัดเข้าไปนะ และจังหวะนี้นะครับผมโอ้โหสับศอกเข้ามาสาวหมัดเข้ามาของนีลูฟาในช็อตนี้นะครับโอ้โหแสงจันทร์นี่คือโดนเข้าไปแบบ เยอะเลยนะในช็อตนี้ สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับนีลูฟาเนมัตพูนนะครับจากอิหร่านนะครับ ที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ
Fairtex Fight มวยมันพัน EXTREME